สวัสดีครับ ผมนายเทพธาดา เกษี วันนี้ขอนำเสนอคอนเทนต์กีฬาครับ ชายหนุ่มที่เกิดวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2548 ครับ ผู้มีทักษะหลากหลายครับ หลายอย่างเช่นฟุตบอล กีฬาทุกๆอย่างครับ จากเขาเล่นหน้าเป้าสู่ประตูดีหนึ่งประเภทหนึ่งของราชภัฏนครราชสีมาครับ ครับ จากนั้นหนุ่มน้อยที่สวมเสื้อเชลซี ได้ย้ายเข้ามาศึกษาเล่าเรียนต่อที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ครับ และเป็นนักฟุตบอลกินนอนที่โรงเรียนแห่งนี้ ตำแหน่งที่เขาได้เล่นครับ ก็คือนายทวารของโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์และได้โชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ ในสีเสื้อของแสนน้ำเงินครับ ครับ ขอเชิญทุกท่านทุกๆคน ดูการระเบิดฟอร์มโหดของนายทวารคนนี้ครับ
โด่งโด่งไปหน้าประตูแบบนี้ผมเข้าไว้แซมโอ้โห ได้ไหมโอ้โห ตามไป พลิกหลบเข้ามา หลบเข้ามายิง โอ้ยตามได้ไหม ยังแถวสองยังเป็นของราชสีมา ราชสีมาจี้เข้าไป ชิปจังหวะนี้จิ้มจังหวะชนกันโอ้ กรรมการ ผู้รักษาประตูถึงบอลก่อนไหมแทงมาถึงไปโอ้ยล้ำหน้าครับ กรรมการไลแมนธงล้ำหน้ามีปัญหาอะไรกันอีกแล้วครับในเขตโทษ
ครับ จากนั้น หลังจากที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ ได้เข้าศึกษาต่อครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในสาขาวิชาพละศึกษา และได้เล่นฟุตบอลให้กับมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมา และได้เป็นตัวแทนไปแข่งขันกีฬา ที่มหาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ คชสารเกมครั้งที่ 44 และรายการนี้ครับ ได้รับเหรียญรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 1 มาครองครับ ขอเชิญทุกท่านชมเหรียญรางวัล ที่ นายทวารดีหนึ่งประเภทหนึ่งของราชภัฏนครราชสีมา ได้ เอามาให้ทุกท่านชมครับผม ขอบคุณครับ ครับ จากนี้จะเป็นการให้ชมการฝึกซ้อมของนายทวารดีหนึ่งประเภทหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับผม
โตว่าเกิดมาผู้หาย แต่หัวใจก็หักอายเกินร้อย ถึงความงามหน่อยส่งสิดีบ่อาย หน้าตาบ่เนียนละเขียนคิ้วแต่งผม ตากแดดตากลมพันผสมเช้าให้ เป็นสาวบ้านนอกชมรมความจริงใจปลูกผักเลี้ยงไก่อยู่กับน้องได้บ่พี่คันอยู่กับน้องอีหลีส่งสิดี สิดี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 บ่อาย โซโล่ มา วู้ฮู้